ปลาดุกพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกเด้อจ้ะนี่ ตำเครื่องข่าตะไคร้ พริก กระเทียมพี่น้อง ปรุงนัวแล้วจ้ะ บ่ได้ทอดก่อนเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าอุให้สุกพี่น้อง แม่น้องแชมบ่ได้ทอด สุกแล้วล่ะค่ะ ชิมเบิ่งกับได้ที่แล้วเนาะพี่น้อง อืม เอาใบกะเพราต้นหอมลงไป มีหอมน้ำนำพี่น้อง แซ่บแซ่บ ใส่ไปใส่มาเล็กน้อยเด้อจะมือกล่องหิวข้าวสั่น เตรียมน้ำปลามาไว้พร้อม เหยาะน้ำปลาใส่นิดนึงก็นัวแล้วล่ะจ้ะเอาผักลงเนาะ ใบกะเพราต้นหอมเนาะค่ะเนาะ ใบมะกรูดก็ใส่นำกันพี่น้อง ที่เด็ดก็ ที่เด็ดก็หม้องนี่ล่ะจ้ะ หม้องเคาะกระทะนี่ล่ะจ้ะหม้องแซ่บ เนาะพี่น้อง ว่าคือกันบ่จ้ะทุกคน นี่จ้ะ เคาะเข้าไปจ้ะ ผัดปลาดุก เนี่ย หม้องแซ่บก็หม้องนี่ล่ะจ้า อืม นัวแล้วพี่น้อง เผ็ดจวดจ๊าดเลยจ้ะ ใส่พริกหลาย นี่คือผัดเผ็ดปลาดุก ใส่ใบกะเพรา ใส่ใบกะเพรา
จ่ายผม ร้อย จ่ายผมบ่ปั๊บไหลไปพันกว่า
นัวนัวพี่น้อง
จ่ายพันหนึ่งเขาได้เบิกกัน
สุดยอดเลยจ้ะ พริกก็ใส่พริกแห้ง ใส่พริกแห้งลงไปเนาะพี่น้องพริกแห้งผสมกับพริกสด เนี่ย ยอด อืม แซ่บแล้วพี่น้อง กินนำกันเด้อทุกคนผัดเผ็ดปลาดุกกับหุงข้าวร้อนๆ หุงข้าวเจ้ามื้อนี้ ข้าวเบิดเป็นหม้อพู้นล่ะจ้ะ มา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 กินนำกัน